ก็เข้าสู่ paper กันนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องของ PTTEP นะครับ ก็เชื่อว่าหลายคนคงสนใจเหมือนกัน แต่ว่าไตรมาส สาม ออกมาก็ in line นะครับกำไรที่ประมาณ หมื่นแปดพัน ล้าน ก็ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year ลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q เป็นไปตามที่เราและตลาดคาดนะครับ ก็แต่ถ้าเราหักพวกรายการพิเศษอย่างสำรองที่เม็กซิโก แล้วก็ขาดทุน เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยก็ทำให้การดำเนินงานอยู่ประมาณสัก หมื่นแปดพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ ก็ลบ สี่เปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ ก็เรียกว่ายังไม่ค่อยดีก็หลักๆก็คือเรื่องของเอ่อเรียกว่าเอ่อราคาขายเนี่ยถึงมันจะดี แต่ว่าต้นทุนมันก็มันก็สูงกว่าที่คาดนะครับ ก็เราก็เชื่อว่าภาพรวมๆตอนนี้เนี่ยกำไร เก้า เดือนเนี่ยเป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการทั้งปีนะครับ แต่เราก็ <coughs> คิดว่าไตรมาสสี่เองเนี่ยยังคงอ่อนแออยู่ แล้วก็ยอดขายน่าจะลง เพราะว่าเรื่องของราคาน้ำมันที่มันอยู่ในโซนต่ำเนี่ยก็น่าจะทำให้ภาพรวมๆสผ.เองในปีนี้ก็คงจะยังไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเป็น long term เนี่ยก็ยังแนะนำเป็นซื้อนะครับ เป้าหมายราคายังอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วก็เชื่อว่า <coughs> fundamental แล้วเนี่ย น้ำมันเนี่ยน่าจะกลับมาได้ที่เหนือ เจ็ดสิบ ได้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นลักษณะของ speculative market มากกว่านะครับ แล้วก็ถ้าสุดท้ายยืนได้ที่ เจ็ดสิบ ขึ้นไปเนี่ยก็ทำให้สผ.นี่มีความน่าสนใจมากขึ้น อาจจะรอเรื่องของราคาน้ำมันเพิ่มเติมก่อนที่จะเข้าไปลงทุนก็ได้นะครับ แต่ถ้าพูดถึงพื้นฐานของสผ.เองเนี่ยก็กำไรก็ถือว่ายัง ไอ้ หมื่นแปดพัน ล้านนี่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ยังเป็นไปตามที่เราคาดงั้นราคาเป้าหมาย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือรวมเรื่องของราคาน้ำมันที่มันจะกลับขึ้นมาแล้วด้วยเหมือนกันครับ อีกตัวเป็น Delta ก็เป็นอัปเดตนิดนึงหลังจากที่งบออกมาเนี่ยค่อนข้างเรียกว่าดีกว่าที่ตลาดแล้วก็เราคาดนะครับ ก็เมื่อวานเองก็มีเป็น conference call เนี่ยก็ได้คุยแล้วอัปเดต ก็เลยเอามาอัปเดตให้ฟังกันดีกว่า เพราะว่าเมื่อวานเห็นราคาก็ลงมาค่อนข้างเยอะด้วย ก็กำไรไตรมาสสามเนี่ยที่ดีกว่าที่คาดเนี่ยก็มาจากตัว margin เป็นหลักนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว margin มันดีได้กว่านี้อีก แต่ว่าค่าเงินบาทที่มันแข็งเนี่ยก็ทำให้กดดัน margin หายไป หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่หายไปแล้ว หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังถือว่าทำได้ดี Q on Q นะครับ เพราะว่าเพิ่มเป็น ยี่สิบแปดจุดสี่ จากเดิม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดจุดห้า งั้นถ้าไม่ ถ้าไม่มีเรื่องค่าเงินบาทเนี่ยก็แตะไปที่ ยี่สิบเก้า กว่าเลยนะครับ ก็ถือว่าภาพรวมๆของ Margin เนี่ยดูดี Margin ที่ดีเนี่ยมันมาจากหลายปัจจัย อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของบันทึกสินค้าคงคลังกลับมาเนี่ยก็ทำให้เรียกว่าเอ่อมียอดขายที่มันไม่ต้องมี cost นะครับ อันที่สองก็คือผลิตมากขึ้น Utilization ดีขึ้น ต้นทุนก็ลดลงนะครับ ก็ทำให้ Margin เพิ่ม แล้วก็มีการใช้ระบบ Automation เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็ลดค่าแรงได้โดยตรงเลย ก็เป็นลักษณะของลงทุนระยะยาวเนี่ยก็ทำให้หลังจากที่เริ่มมาสักพักเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเห็นผลละ ค่าแรงลดลงก็ทำให้ Margin ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ Product Mix ต่างๆก็ดีขึ้นด้วย ก็เป็นขายผลิตภัณฑ์ที่มี Margin สูงมากขึ้น Data Center ตอนนี้ก็เริ่มมีบทบาทเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดก็เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวมละ ก็ยังเติบโตได้ดีทั้ง Year on Year แล้วก็ Q on Q ส่วน อี วี นะครับซึ่งเขา grouping ใหม่เป็นชื่อว่า Mobility เนี่ยก็ฟื้นตัวช้ากว่าคาดเพราะว่าอย่างที่เราเห็นเรื่องของการส่งออกรถยนต์ของไทยเองหรือว่ายอดขายรถยนต์ทั่วโลกก็น่าจะชะลอตัวลงนะครับนี่ก็ทำให้ภาพรวมๆของตลาด อี วี ที่ที่เคยคึกคักเนี่ยตอนนี้ก็เติบโตน้อยลงยังเติบโตอยู่แต่ว่าเติบโตช้ากว่าที่เคยคาดไว้ก่อนหน้านี้ผู้บริหารมองที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็ปรับลดเป้าลงมาแล้วน่าจะโตไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของ อี วี ตรงนี้นะครับงั้นภาพรวมๆเนี่ยด้วยค่าเงินบาทที่แข็งด้วยในในไตรมาสที่สี่เนี่ยถ้าเทียบกับไตรมาสสามเนี่ยน่าจะกดดันเรื่องของ margin ต่อนะครับอันนี้ก็ทำให้มองแล้วไตรมาสสี่อาจจะ ภาพรวมๆน่าจะต่ำกว่าไตรมาสสามนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่คุยกันใน meeting นะครับก็ทำให้เมื่อวานเนี่ยราคาก็เลยลงมาค่อนข้างเยอะอันนี้เราก็ให้ target price ที่หนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะครับสำหรับ Delta เราก็ยังนำเพียงแค่ถือนะครับถ้ามีมีอยู่อาจจะใช้เป็น proxy กับ เซ็ต ได้แต่ว่าถ้าถ้าเป็น trading เนี่ยช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าไตรมาสสี่ อิเล็กทรอนิกส์นี่จะถูกกดดันจากค่าเงินบาท เรียกว่าทุกตัวเลยนะครับก็อาจจะถ้ามีกำไรก็อาจจะ trim ไปก่อนก็ได้ take profit ไปก่อนนะครับเพราะว่าภาพรวมๆก็อาจจะต้องไปลุ้นกันปีหน้าต่อนะครับ